มีเพื่อนๆหลายคนที่ต้องทำงานอยู่กับหน้าจอคอม แล้วอยากได้วิตามินมาช่วยบำรุงสายตา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดี ในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ทุกวันนี้การทำงานของหลายๆ สายอาชีพนั้น ส่วนใหญ่ก็จะนั่งทำงานอยู่กับหน้าจอคอมกันทั้งนั้น พอทำงานนานๆเข้าก็เกิดตาล้าปวดตาขึ้นมา หลายคนก็แนะนำว่าให้กินวิตามินบำรุงสายตาสิ แล้วเราจะกินตัวไหนดีล่ะ ซึ่งวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตาหลักๆ ก็มีอยู่ ห้า ตัวด้วยกัน หนึ่ง วิตามิน A ซึ่งก็รู้จักกันดีว่าช่วยบำรุงสายตา และช่วยเพิ่มการมองเห็นตอนกลางคืนด้วย สอง วิตามิน B โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง นะ จะช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้ สาม วิตามิน ซี สี่ วิตามิน E ซึ่งวิตามิน สอง ตัวนี้สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ และลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจก ห้า ลูทีนและซีแซนทีน สอง ตัวนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดการเสื่อมสภาพของดวงตาได้ ดังนั้นนอกจากจะพักสายตาระหว่างทำงานแล้ว วิตามินทั้ง ห้า ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วย และใครที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพดวงตากันด้วยนะคะ เพื่อดวงตาที่สดใสของเรานะคะ